สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูก็จะสอนเพลงวาฬเกยตื้นในคีย์ C major นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคอร์ดหลักๆในเพลงก่อนเลยนะคะ ในมือซ้ายนะคะ ก็คอร์ดแรกนะคะ เริ่มที่คอร์ด F นะคะ major ก็จะมีโน้ตตัว F A C นะคะ ตรงนี้อันนี้ middle C นะคะ เรากดคอร์ดตรงนี้เลยนะคะ คอร์ดต่อมานะคะ คอร์ด E minor นะคะ ก็จะมี E G B ค่ะ คอร์ดต่อมานะคะ D minor นะคะ ก็จะมี D F A ค่ะ แล้วก็อีกคอร์ดหนึ่งนะคะ คอร์ด G major นะคะ ก็เราจะกดตรงนี้นะคะ G B D ค่ะ อันนี้ middle C นะคะ เราจะกดขึ้นมาตรงกลางเลยนะคะ ก็คอร์ด G นะคะ มี 4 คอร์ด อันนี้เป็น 4 คอร์ดหลักเลยนะคะ เรามาฝึกช่วง intro กันก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มที่มือซ้ายนะคะ คอร์ด แต่ละคอร์ดเนี่ยจะให้นับ 4 จังหวะนะคะ ก็จะเป็นเริ่มที่คอร์ดแรกของ intro เลยนะคะ คอร์ด F ค่ะ นับ 4 จังหวะนะคะ ก็จะเป็น 1 2 3 4 ต่อมา E minor 4 จังหวะค่ะ 1 2 3 4 D minor นะคะ 4 จังหวะค่ะ 1 2 3 4 E minor 4 จังหวะนะคะ 1 2 3 4 ค่ะ ก็ทุกคนลองซ้อมนะคะ ตรงนี้ให้คล่องก่อน มาดูมือขวากันนะคะ ก็เริ่มที่ตัวมีสูงนะคะ ตรงนี้มี middle C ใช่ไหมคะ ขึ้นมาโดสูง เล แล้วก็มีตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะเล่นช้าๆให้ดูนะคะ ตรงที่เล่นรอบที่2อะนะคะ ห้องที่2นะคะ ตรงซอนที่ซอน ตรงนี้จะเร็วนิดนึง ตรงที่ละที่ซอนมี นะคะ ให้เล่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเล่นแบบเร็วให้ดูนะคะ นะคะ ก็เป็นแบบนี้ถ้าใครคิดว่าเร็วไปอย่างเงี้ยก็อาจจะเล่นช้าๆก่อนก็ได้ คือซ้อมจนคล่องจนกระทั่งมันเร็ว มันค่อยๆเร็วเองอะนะคะ ลองรวมมือกันนะคะ แบบช้าๆก่อนนะคะ แล้วก็พร้อมคอร์ด F นะคะ โดพร้อมคอร์ด F แล้วก็ซอนพร้อม E minor ค่ะ ฟาพร้อม D minor นะคะ ซอนพร้อม A minor ค่ะ ค่ะ เท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวลองเล่นให้ดูอีกทีนึงนะคะ แบบเร็วขึ้นนะคะ ลองซ้อมช้าๆกันก่อนนะคะ มาดูคอร์ดในมือซ้ายกันต่อนะคะ ก็จะเป็นคอร์ดเดิมนะคะ 4 จังหวะ ก็จะมีคอร์ด F E minor D minor แล้วก็ G นะคะ 4 จังหวะนะคะ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะคะ ก็จะเป็น F ก่อน 1 2 3 4 E minor 1 2 3 4 D minor 1 2 3 4 G major นะคะ 1 2 3 4มาดูมือขวากันนะคะ ก็เราจะเริ่มที่ตัวโดสูงเลยนะคะ จาก middle C นะคะ เรานับมา 1 ครั้งขึ้นมา 1 สูงขึ้นมา 1 ตัว แล้วก็สูงขึ้นมาอีก 1 ตัวนะคะ คือตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเล่นแบบช้าๆให้ดูนะคะตรงนี้เปลี่ยนนิ้วนิดนึงนะคะ แล้วเปลี่ยนมาเป็นนิ้ว3 เป็นซอนอีกทีนึง แล้วก็ฟานิ้วโป้ง แล้วค่อยลาเป็นนิ้วก้อยนะคะ พอถึงตรงนี้เรายกมือ มากดตัว G B D ค่ะ 1 แล้วก็ 2 3 4 แบบนี้นะคะ อีกทีนะคะรวมมือกันนะคะ ก็เริ่มที่มือขวาโด มือซ้ายคอร์ด F นะคะ ซอลพร้อมคอร์ด E minor ค่ะ ฟาพร้อม D minor นะคะ แล้วก็ G นะคะ พร้อมกัน แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกทีนะคะ จบช่วง intro แล้วนะคะ ก็ถ้าใครที่รู้สึกว่า ยากแล้วก็ให้ฝึกแค่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครคิดว่ายังไหวอยู่ยังเล่นได้อยู่อาจจะเล่นเป็นมือซ้ายเป็นกดเป็น broken chord ก็คือเป็นทีละนิ้วนะคะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนิดนึงนะคะ